สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเก้ามาแล้วตอกกลับครั้งสุดท้ายหลังเจนนี่ขอจบเสนอให้1 ล้านจากประเด็นร้อนแรงสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือที่รู้จักกันในนามเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับนักร้องหนุ่มเก้าเกริกพลในเรื่องการแบ่งค่าตัวแบ่งผลประโยชน์ 70-30 จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จนกระทั่งเจนนี่ได้เผยในรายการคุยแซ่บโชว์ว่าอยากให้เรื่องจบที่ผู้ใหญ่เคยโทรไปเคลียร์เป็นตัวเลขก็1 ล้านหนูล้านหนึ่งลิลลี่ล้านหนึ่งที่เหลือทีมงานหนูไม่ทราบว่าน้องยังไงล่าสุดเก้าได้โพสต์ถึงประเด็นข้างต้นผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าตามที่มีข่าวว่าพี่เจนนี่เสนอเงินให้ผม1 ล้านบาทแต่ผมไม่ยอมรับไว้จนทำให้มีคนวิจารณ์ผมในทำนองเสียหายว่าผมเห็นแก่เงินนั้นผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงข้อเท็จจริงครับประเด็นนี้ผมไม่เคยได้รับการติดต่อโดยตรงจากพี่เจนนี่เลยพี่เจนนี่เคยส่งข้อความมาใน Facebook แต่ผมไม่ได้เปิดอ่านเพราะผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วควรให้ผู้ใหญ่ตัดสินใจแทนจะดีกว่าครับในการเจรจาแม่ของผมได้มอบหมายให้พี่ทนายเจมส์เป็นตัวแทนซึ่งก็มีคนกลางเข้ามาเจรจาให้ตอนแรกคนกลางเสนอตัวเลขมา 300,000 บาทและต่อมาเสนอเพิ่มให้ 500,000 บาทพร้อมทิ้งท้ายว่าถ้าเพิ่มเป็น1 ล้านจะจบไหมจะไปคุยกับพี่เจนนี่ให้แต่คนกลางก็เงียบไปจนพี่ทนายเจมส์และทีมงานได้ยื่นฟ้องต่อศาลตามที่เป็นข่าวส่วนประเด็นเรื่องที่มีข่าวว่าผมเรียกเงิน3 ล้านบาทขออธิบายว่าเป็นการตอบคำถามของพี่นักข่าวซึ่งในการสัมภาษณ์พี่นักข่าวถามว่าถ้าจะเรียกร้องค่าเสียหายจะเรียกร้องเท่าไหร่พี่ทนายเจมส์ตอบไปว่าเรียกประมาณ3 ล้านบาทโดยประมาณการจากรายได้ที่ผมเคยได้รับจาก YouTube ซึ่งต้องมีเอกสารยืนยันที่ชัดเจนอีกครั้งและพี่ทนายจะออกหมายเรียกเอกสารแสดงรายได้จากสรรพากรเพื่อให้ทราบรายได้ที่แท้จริงที่เกิดจากมิวสิกวิดีโอเพลงและเพลงเพื่อการต่อรองหรือฟ้องคดีต่อไปเรื่องราวทุกอย่างจะจบลงได้ด้วยดีนะครับถ้าเราคุยกันด้วยความจริงพร้อมทั้งบอกลงท้ายอีกว่าขอให้โพสต์นี้เป็นโพสต์เดียวที่ผมจะโพสต์ถึงเรื่องนี้หลังจากนี้ขอให้ทางผู้ใหญ่เป็นคนดำเนินการทั้งหมดส่วนผมจะขอทำงานในส่วนของผมต่อไปครับขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและให้กำลังใจกันมาตลอดครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ